นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบเจ็ด ซาโตชิ LTC นะครับ การชำระปกตินะครับ เว็บนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตเป็นเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บชื่อเว็บชื่อ Mad Shiba Faucet นะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ รายได้ที่ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การถอนทั้งหมดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ ประมาณนี้ โอเค คุณสมบัติของเว็บนี้นะครับ จะเป็นการ Faucet Short Link นะครับ แล้วนี้น่าจะเป็นเกมม้วนนะครับ แล้วส่วนอันนี้จะเป็นรับนะครับ Auto Faucet ความสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับ รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดลงชื่อได้เลยนะครับ เขาบอกว่าการลงทะเบียนซ้ำ ไอ พี จะถูกแบน ไอ พี นะครับ ตรงนี้นะครับ อนุญาตเพียงหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆระวังกันไว้ด้วยนะครับ โอเค ผมได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆมาเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านหนึ่งแสนหนึ่งล้านสามสี่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญนะครับ โอเค ก็มีให้เราเลือกถอนนะครับ มีหลายเหรียญไม่ว่าจะเป็นตอน Solana Fiora Bitcoin นะครับ Ethereum Dogecoin Binance Zcash Ethereum Litecoin นะครับ Digibyte FaucetPay นะครับ แล้วก็ Digibyte แต่ทุกเหรียญนี้นะครับ จะเข้ากระเป๋า FaucetPay ได้อย่างเดียวนะครับ แต่เว็บนี้นะครับ เคลมได้เยอะมากนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการหาเหรียญกันก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Faucet ตรงนี้นะครับ โอเค Faucet ตรงนี้ก็จะมีการ Faucet นะครับ Auto Faucet แล้วก็ก๊อกน้ำม้วนนะครับ หรือว่า Faucet นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็มีให้เราทำเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับ จะเป็น Faucet นะครับ ตรงนี้ Faucet อันนี้จะอยู่ทุกๆสามนาทีนะครับ จะได้อยู่ที่สองล้านเหรียญนะครับ อันนี้นะครับ โอเค ก็อาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมากวนบ้างนะครับ วันนึงทำได้ ห้าร้อย ครั้งนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค เราก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น เจ็ด เป็น หก อย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมากดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็ได้เพิ่มมาอยู่ที่ สอง ล้านเหรียญนะครับ แล้วกดตกลงก็จะรอเวลาอีก สาม นาทีมาเคลมใหม่นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็น auto faucet นะครับ auto faucet อันนี้จะทำได้อย่างไรนะครับ เราต้องไปทำ short link หรือว่าลิงก์สั้นตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมก็ได้สอนการทำ short link ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับ โอเค ส่วนอันต่อไปนะครับ จะเป็น auto auto เหมือนจะเป็น spin นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ โอเค reCAPTCHA ตรงนี้แล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค F A N T ปุ๊บอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าม้วนตอนนี้เลยนะครับ โอเค ก็ได้เพิ่มมาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เว็บนี้เป็นเว็บที่แจกเยอะมากนะครับ ให้เหรียญเยอะมากนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเค ต่อไปเพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ บี ที ซี แมส LTC แมส ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ แมส LTC แมส ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จตรงนี้นะครับ ถ้าทำครบ สี่สิบ short link นะครับ จะได้เหรียญอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะครับ พลังงานอีก ห้าพัน พลังงานนะครับ ถ้าทำการ faucet ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ จะได้เหรียญอยู่ที่ สอง ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็พลังงาน ห้าพัน พลังงานเหมือนกันนะครับ ถ้าเราทำครบนะครับ ตรงที่หมุนหมุนดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกให้เรากดรับทันทีเลยนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ จะเป็นความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น short link นะครับ โอเค อันนี้จะเป็น short link นะครับ วันนี้ของผมมีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด short link ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้เหรียญอยู่ประมาณนี้ แล้วก็พลังงานประมาณนี้นะครับ ทำหนึ่งครั้งจะได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเหรียญกับอีก หนึ่งพัน Energy นะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่า Go ไปได้เลยนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็น พี ที ซี นะครับ ก็วันนี้ของผมมีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด พี ที ซี นะครับ ก็ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้จำนวนเหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำหนึ่งครั้งใช้เวลา ห้า วินาทีได้อยู่ที่ หกแสน เหรียญนะครับ ตรงนี้วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่า Go ได้เลยนะครับ แล้วก็รอเวลาตรงนี้ให้ครบ ห้า วินาทีนะครับ พอครบแล้วเดี๋ยวเขาจะส่ง captcha มาให้เราแก้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดแก้ captcha แล้วตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้เพิ่มมาอีก หกแสน เหรียญนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เขาบอกโปรดรอรอบใหม่นะครับ ตรงนี้ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนบัญชีตรงนี้นะครับ ก็ไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาแล้วกลัวลืมรหัสผ่านที่เราสมัครเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนอันที่เราจำได้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนวิธีการถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่า dashboard ตรงนี้นะครับ dashboard ตรงนี้ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ สองพัน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านเหรียญนะครับ ก็มีเหรียญให้เพื่อนๆเลือกถอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum นะครับ Litecoin Binance นะครับ Solana Fiora Bitcoin นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ เพื่อนๆชอบเหรียญไหนนะครับ เพื่อนๆถอนเหรียญเหรียญนั้นเลยนะครับ แต่ขอย้ำว่าถอนเข้าได้แค่ Faucet Pay นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอนเป็นเหรียญ Litecoin นะครับ ก็จำนวนทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าจำนวนการถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ อันนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ Faucet Pay อีเมลนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาอีเมลที่เพื่อนๆใช้สมัครกระเป๋า Faucet Pay มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค พอเพื่อนๆเสร็จเพื่อนๆก็กดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเค พอเรากดถอนผมก็จะได้ไปอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบเจ็ด ซาโตชินะครับ ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ เราก็กดตกลงก็เข้าไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค แล้วก็ลองโหลดหน้า Faucet Pay ดูนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบเจ็ด ซาโตชิ LTC นะครับ ก็จะได้อยู่ที่การชำระปกตินะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่ปกติ เป็นเว็บที่เปิดมานานมากแล้วนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ เปิดมานานมาก โอเค ก็เป็นเว็บเคลมที่ได้เหรียญเยอะที่สุดนะครับ เว็บนี้นะครับ ได้เยอะมากนะครับ เว็บนี้ โอเค ก็เพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนหรือมาแนะนำเว็บเคลมเว็บบอทอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ